เอาดูครับดูครับไอ้หลอมแหลม ดูครับจะไปอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับเอาสดปูน <laughs> ไปแล้วครับไอ้หลอมแหลมเฮ้ย ระวังหงายดากนะ รถเหยียบคอเลยเว้ย เอาให้มันครับเลยตึง มาแล้วครับมาแล้วไอ้หลอมแหลม <laughs> ผม จับบดีเขาเด้อ ไปแล้วครับไปแล้วครับ จับบดีเขาเด้อ นี่รถแรงอ่ะ <laughs> เอา ตึง ตึงซ้อมมายามใดวะ เอามายามใด พอใด ซ่องหัน ดูครับโอ้ สงสัยไม่มีที่ให้ไถแล้วนะครับ มาดันอยู่หน้าบ้านนะครับ <laughs> เอาคันนี้นะครับที่ลากไปซ่อมครับ <laughs> เฮ้ยเอาไดนะตึง นี่ครับนี่ครับ เอานั่นเป็นรั้วนะครับ นี่ดันรั้วเลยนะครับ <laughs> เอาดันหัวเลย <laughs> ดันรั้วเลยนะครับเนี่ย เอามาแล้วครับมาแล้วครับเอาชิบหายแล้วมาแล้วครับ <laughs> เขาใดก็ จังหมื่น ฮะเอามาจังหมื่น เอามาจังหมื่น
ฮะ 33,000
โต๊ะเขาใดแล้วมันเนี่ยซ่องเฮีย
ครับ
โว้ย
35,000นะ
เอาควายมาปิ้งกินกันดีเลยเฮ้ย ไปแล้วครับ ไอ้หุ้ม ยุ่มดากอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่ครับ สงสัยไม่มีสวนให้ไถแล้วครับมาดันเล่นหน้าบ้านนะครับ มาดันเล่นนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ เอาเข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปบ้านแล้วครับ ดูครับนายลอมแหลมนี่โอ้โห ติดรถไถเลยนะครับ รถไถเอาไปซ่อมนี่จะร้องไห้เลยนะครับ <laughs> ไปแล้วครับเอาไปเก็บแล้วครับ รอบแรกซ่อมมา50,000นะครับ ไม่รู้ไถพอเดือนหรือเปล่าไม่รู้ เอาไปซ่อมใหม่เพิ่งเอามานะครับ รอบนี้30,000ตก80,000 <laughs> แพงอยู่นะครับ คน ชอบ รักรถไถนี่ขับมาตั้งนานแล้วครับ ถ้าชอบอันไหนก็อันนั้นนะครับแกมาเนี่ย ถ้าแกมานี่ชอบอันไหนชอบอันนั้นนะครับ